ฉันเคยมีคำถาม สุดท้ายแล้วฉันจะลงเอยที่ใคร รักแท้อยู่ไหน บอกฉันที ไม่รู้คือเธอใช่ไหม
อืม ไม่ต้องห่วงนะแก ถ้าแกหลงลืมอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันเก็บกลับไปให้เอง
อีกไม่กี่วันอ่ะอเมริกาก็จะตามกลับไปเมืองไทยแล้วนะ ไว้เดี๋ยวเจอกันนะ
อันนะ ต้องไปแล้วจะลาอีกนานไหม
ดูดู ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่นี่คุณพี่แกก็ยังโหดร้ายได้เหมือนเดิมเสมอต้นเสมอปลายไม่อ่อนไหวไม่เซนซิทีฟ
อยู่เมืองไทยอ่ะ อยู่บ้านเขาอ่ะดูแลตัวเองดีๆนะ เมย์เป็นห่วง
ขอบใจมากนะเมอาร์ต Take care นะ ไปแล้วนะ ไปค่ะ จะรีบตามไป
อาร์ต เมย์ ไปก่อนนะ
อืม
ไว้เจอกันนะเมย์
ตลอดเวลาสองปีมาเนี่ย เราอยู่ด้วยกันตลอดเลยอ่ะ กลับไปเมืองไทยคราวนี้ฉันคิดถึงพวกแกแน่ๆเลย
นี่คุณ เดี๋ยวฉันจะได้เห็นหน้านางผู้หญิงที่ท้องกับลูกชายเราละ ไม่รู้จะทำหน้ายังไงดีเหมือนกันนะคุณถ้าเป็นลูกเต้าเนี่ยนะจะตบสั่งสอนจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยปล่อยให้ท้องกับผู้ชายได้ยังไงรักสนุกแต่ไม่รู้จักป้องกัน
คุณจ๋าจะบ่นไปถึงไหนเนี่ย เห็นบ่นไปตั้งแต่อยู่ในรถแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่พูดหยุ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 ด
ไม่หยุดฉันไม่ได้พูดอะไรผิดสักหน่อยหนึ่งเนี่ย ฉันอยากเห็นหน้านางผู้หญิงคนนี้จริงๆเลยนะหน้าตามันต้อง แย่ๆเน่าๆเนาะ
เออ หยุดได้แล้วนะไม่เอานะไม่พูดนั่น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 มากันแล้วมาแล้วโดนโดนโดนพัด
ไหนไหนคะไหนคะ
พ่อแม่อยู่นี่โดนโดน
ไหนไหนคะ นางนั่นอยู่ไหนคะนี่คุณว่าไหมฉันว่าหน้าตามันต้องขี้เหร่มากๆมันถึงจับผู้ชายด้วยวิธีนี้ ฉันว่ารูปร่างหน้าตามันต้องน่าเกลียดมากๆอ่ะ
คุณจ๋ามาแล้ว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 เร็ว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  พัดพัดโดน
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
คุณ คุณ เขาไหว้คุณจ๋าอยู่
สวัสดีค่ะคุณแม่
นี่ เรียกฉันว่าแม่ ปรึกษากันก่อนหรือยังว่าฉันจะอนุญาตไหม
เออคือนี่ เออเขาเป็นเออ
แกก็บอกพ่อกับแม่ไปสิวะว่าอันนาผู้หญิงคนนี้คือเมียของแกที่กำลังท้องอ่อนๆอยู่
นี่นะดน เดี๋ยวช่วยพาคนคนนี้กลับไปที่บ้านด้วยนะ เดี๋ยวแม่มีธุระต้องพาตาพัดไปหาคนคนหนึ่งก่อน
ไป ไปหาใครคุณแม่ผมเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆอยากจะกลับบ้านก่อนนะครับ
ไม่ต้องพูดเลยตาพัดมากับแม่
ครับ
คุณณดลคะ ในพัดจะไปพบใครเหรอคะที่แม่คุณจะพาไป
มันก็เรื่องของพวกเขาป่ะเธอไม่ต้องรู้ก็ได้นี่
เอ้าฉันก็แค่ถามคุณก็แค่ตอบไม่เห็นจะต้องทำให้มันมากเรื่องเลย
โอ้ใช่ฉันนี่มันมากเรื่องแล้วเธอรู้อะไรไหมว่าฉันนี่จะเรื่องมากกว่าเธอให้มันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ฮะ
ตอนที่อยู่ที่ลอนดอนเนี่ย ฉันก็ไม่ค่อยอยากจะอะไรกับเธอมากนักหรอก แต่ตอนนี้เธอมาอยู่ที่บ้านฉันแล้ว ฉันจะคอยจับตาดูเธอ คอยจับผิดเธอไม่ให้คลาดสายตาเลยคอยดูสิ
พวกคุณจะเอาอยัางไง แล้วพาลูกชายคุณมาพบผม
เออคือ เพื่อ เพื่อเพื่อมาเคลียร์ เอ่อเรื่องที่ ผมและคุณรัฐเคยสัญญากับทางคุณเสรีไว้ไง ว่าเมื่อลูกชายเรากลับมาแล้วลูกชายเราก็จะต้องมั่นกับลูกสาวกับคุณเสรีแต่ทีนี้ ลูกชายของเราก็ คือ คือ
คือว่า ลูกชายคุณ ดันไปทำผู้หญิงท้อง และต้องรับเป็นเมีย อย่างนั้นใช่ไหม
คือทันทีที่ตาพัดเนี่ยบินกลับมาเราก็รีบพาตาพัดเนี่ยนะคะมากราบขอโทษคุณเสรีถึงที่บ้านนี่แหละค่ะ ตาพัด
ไม่ต้อง จะกราบขอโทษผมทำไม ผมไม่รับคำขอโทษ เราสัญญากันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้แล้ว จู่ๆก็จะมายกเลิก แล้วก็มากราบขอโทษแล้วก็จบกันง่ายๆอย่างเงี้ยนะ มันไม่มักง่ายไปหน่อยอะฮะ
แล้ว แล้วจะให้เราทำยังไงดีล่ะคะ
ก็ทำอย่างที่เราเคยสัญญากันไว้นะสิ พวกคุณจำไว้ด้วยนะ ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อรับคำปฏิเสธ ถ้าคิดว่าจะทำให้ลูกสาวผมขายหน้าแล้วก็ เราจะได้เห็นดีกัน
คุณพ่อ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย อ้าวคุณอา สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ คุณพัด คุณพัดกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
เออก็เพิ่งกลับมาถึงวันนี้แหละครับ
แพรก็นึกว่าคุณพ่อทะเลาะกับใครอยู่ซะอีกได้ยินคุณพ่อพูดเสียงดังเชียว
โอ้ยเปล่านี่พ่อก็แค่คุยเรื่องสนุกสนุกเท่านั้นเองใช่ไหมคุณกอบคุณรัฐ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคุณพ่อคะ ถ้าคุณอากับคุณพัดไม่รีบไปไหนเนี่ยคุณพ่อก็ชวนให้อยู่ทานขนมเค้กสิคะแพรจะได้โชว์ฝีมือทำขนมเค้ก ดีไหมคะ
อืม ก็ดีสิลูก เออในคุณสองคนไม่รีบไปไหนใช่ไหมครับ หืม
อ๋อ ไม่
ไม่รีบ
ไม่ค่ะ
ดีเลยค่ะ
เธอใช่ไหม ที่มาเติมเต็มใจ และคอยดูแลตลอดไป